สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ Mr. MP ค่ะ
วันนี้นะครับโหส่งรถรัวๆกันเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวสุดฮิตของเราเลยนะครับกับ Xpander Cross HEV 2024 ของเรานั่นเองนะครับ
เป็นรถ full hybrid แล้วก็เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ โห ถือว่าคุ้มมาก ๆ เราส่งมอบกันทุกวันรัวๆจริง ๆสำหรับคันนี้นะคะ ยังได้รถในราคาโปรโมชั่นช่วงเปิดตัว สีขาวแบบนี้ราคาเพียง 956,000 บาทค่ะ
โอ้956,000ยังเป็นราคาพิเศษอยู่เลยนะครับและคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ได้โปรสุดพิเศษนะครับยอดฮิตเลยนะครับเพราะลูกค้าใช้เงินออกรถพร้อมแต่งแบบนี้แค่เพียง 38,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นโปรที่แบบต้องสั่นกระดิ่งกิ้งๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบถือว่าคุ้มมากๆ 38,000 ผ่อนเพียง 12,988 บาทเท่านั้น ของแต่งแน่นจัดเต็มเดี๋ยวเราพาชมกันเลยค่ะ ว่าคันนี้ให้ของแต่งอะไรกันบ้างคะ และสำหรับการตกแต่งรถในโปรโมชั่น 38,000 นี้นะคะ เริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ ของเราเป็น Xpander Cross เราเลือกเป็นสีดำนะคะ ให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนี่ตัว X เป็นสีแดงด้วย ถือว่าแบบสวยงามโดดเด่นมากๆ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราพรีเมียมนะคะ แล้วนี่มีนี่ Emblem HEV ให้ด้วยนะคะ ให้รถคันนี้นะคะ ทราบว่าเป็น Hybrid แน่นอน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟ Daylight เป็น LED นะคะ เป็นบ้างๆแบบนี้สวยงามดูสปอร์ตมากนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดไฟหน้าก็จะติดให้เองอัตโนมัติเลย รวมถึงไฟตัดหมอกก็เป็น LED ด้วยชัดสว่างทุกอุปสรรคแน่นอนนะคะ ในโปรโมชั่นนี้เราแถมสเกิร์ตให้รอบคันลูกค้าเนี่ยเลือกยี่ห้อได้นะ หรือว่าเลือกเวอร์ชันได้ด้วย คันนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นไรเดอร์นะคะไรเดอร์เนี่ยก็จะมีทั้งสีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่เป็นสีขาวแบบนี้ มีสีเทาดำขลิบด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสีดำเมทัลลิกนะคะ เพิ่มความหรูหราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีการขลิบสีแดงให้ดูสปอร์ต มีไฟนี่ daylight ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ล้อของ Xpander Cross HEV นะครับจะมาเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับเป็นสี two-tone นะเป็นเทาตัดกับเงินนะครับแล้วก็มีแถบ Kevlar พร้อมตัดเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ให้ดูว่าเป็นตัว Hybrid นั่นเองนะครับแล้วก็ระบบเบรกรุ่นนี้นะครับมาพร้อมระบบดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อกันเลยนะครับนี่ระบบเบรกก็จะมีระบบสร้างกระแสไฟฟ้าครับกลับเข้าเลี้ยงแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีระบบ Active Yaw Control นะครับเวลาเข้าโค้งจะมีการเติมกำลังของล้อครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับทำให้การเข้าโค้งครับเฉียบคมและง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นอกนี้ยังมีการเซ็ตช่วงล่างนะครับให้เหมาะกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากระบบ Hybrid ให้เรียบร้อย ระบบเบรกต่างๆ ไม่ว่าจะ ABS EBD และ BA ก็มีใส่มาให้พร้อมเลยด้วยนะครับ การตกแต่งซุ้มล้อในสไตล์ของ Cross นะครับจะมาจากโรงงานให้แบบนี้เลยเป็นสีดำด้านนะครับมาทั้ง 4 ล้อเนี่ยมีถึงกาบข้างตรงกลางครับมีการตกแต่งเป็นสีดำด้าน แล้วก็มีแถบตัวสีเงินนะครับตกแต่งให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีตัดเส้นสีฟ้าให้รู้ว่าตัวนี้ก็คือตัว Hybrid หรือ HEV นั่นเองนะครับ สำหรับฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มเองได้กันสาดข้างติดให้ครบแล้วทั้ง 4 บานเลยนะครับสำหรับตัวนี้ราวหลังคาจะมาจากโรงงานให้เลยนะครับสามารถใช้งานได้จริงเป็นสีดำเงาด้วยให้ดูพรีเมียมนะครับเราสามารถไปติด rack หลังคาเพิ่มที่หลังเนี่ยก็สามารถติดกับตัวราวหลังคาตัวนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับกระจกมองข้างรุ่นนี้จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว LED ติดมาให้ในตัวเลยนะครับแล้วก็ยังมี emblem ของตัว Hybrid โชว์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับการลายมือเปิดนะครับเราติดตั้งเป็นของแท้ให้เลยนะเนี่ยจะเป็นแบบแข็งครับเป็นสี Kevlar แล้วก็มีสลักโลโก้ Xpander ตรงนี้ไว้ให้ด้วยเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจ Keyless KLS จะมีปุ่มปลดล็อกและล็อกรถตรงมือจับตรงนี้ให้นะครับสามารถเดินมาใกล้ๆนะครับแค่พกกุญแจมาปุ๊บล็อกรถหรือปลดล็อกรถตรงนี้ให้ได้เลยนะครับและการตกแต่งอีกชิ้นก็คือตัวสเกิร์ตด้านล่างนั่นเองนะครับจะมีการตกแต่งสเกิร์ตของไรเดอร์นะครับนี่เป็นสีขาวสีเดียวตัวรถนะมีตัดเส้นสีแดงให้ด้วยนะครับนี่มีสีดำเงานิดนึงนะครับให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ความสูงของรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ 205 มิลลิเมตรนะครับทำให้การลุยน้ำท่วมหรือลุยอุปสรรคต่างๆก็ทำได้ดีกว่ารถทั่วไปด้วยนะครับ
ทางด้านท้ายรถนะคะ แต่งสวยจากโรงงานก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามพร้อมสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยนะคะ ดูแบบดูดีมากเลยนะคะ มีไฟเบรกให้พร้อมไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ด้านท้ายไฟท้ายนะคะ เป็น LED ชาร์จสว่างนะคะ เหมือนเป็นรูปตัว T แบบนี้นะคะ ก็ปลอดภัยในการขับขี่กลางคืนแน่นอนนะคะ ส่วนทางด้านท้ายเนี่ยก็จะมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้ด้วยนะคะ เข้าเกียร์ถอยหลังภาพก็จะติดที่จอนะคะ จอหน้าให้อัตโนมัติเลยนะ แล้วก็ยังมีตัวของชุดแต่งนะคะนี่ของไรเดอร์ของเรานะคะ ด้านท้ายนะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นแบบท่อเหลี่ยมนะคะ แบบขนมเปียกปูนหน่อยๆนะคะ ก็ดูแบบสวยงาม มีโลโก้มีสัญลักษณ์ยี่ห้อเขาด้วยนะคะขีบสีแดงตัดสีดำดูสวยลงตัวมากๆเลย ส่วนโปรโมชั่นนี้นะคะ มีฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นระบบ kick sensor ด้วยสามารถรองรับการเตะเปิดนะคะ เปิดด้วยรีโมท เปิดด้วยปุ่มกดแล้วก็มีสวิตช์ติดตั้งให้ภายในรถครบทุกอย่างเลยค่ะ นี่เพียงกดเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะขึ้นให้ สะดวกสบายมากๆเลย เพิ่มความหรูหรานะคะ ในการใช้งานด้วย นี่แล้วเราก็มีการติดตั้งพรม 6D ให้นะคะ ทุกที่นั่งเลยตลอดนะคะ ทั้ง 3 แถวสวยงาม เลือกสีเลือกตะเข็บได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีไหนบ้างนะคะ พื้นที่เก็บของของเรานะคะ ก็จะมีเป็นกล่องเปิดอุปกรณ์แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเก็บของได้นะคะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางนะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะคะ ก็สามารถ ใช้เปลี่ยนแบตตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แม่แรงประแจขันบล็อกจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนั่นเอง พื้นที่นั่งของเราเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ สามารถปรับพับเบาะได้ตามความต้องการในการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ อย่างแถว 3 สามารถพับได้แบบ 50-50 นะคะ ส่วนแถว 2 สามารถพับได้แบบ 60-40 นั่นเอง ทุกที่นั่งมี belt และที่เก็บสาย belt ให้ครบ ดูแลรักษาง่ายทุกอย่างนะคะ มีจุดวางแก้วน้ำให้ทั่วทั้งคันถือว่าเยอะมากๆนะคะ รวมถึงมีไฟให้ครบทุกแถวที่นั่งด้วยนะคะ เป็นไฟชาร์จแบตให้นะคะ
ภายในของ Xpander Cross HEV นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนัง two-tone เป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็มีระบบ heat guard นะทำให้เวลาตากแดดนานๆตัวนี้เบาะจะไม่ร้อนมากด้วยนะครับแล้วก็คอนโซลต่างๆจะตกแต่งเป็นสีน้ำเงินเข้มให้ด้วยนะครับทำให้ดูดีพรีเมียมมากเลยนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็น power ไฟฟ้านะครับมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะที่ความเร็วต่ำนะครับหรือว่าจอดนิ่งเราก็ไม่ต้องใช้กำลังเยอะเวลาหมุนพวงมาลัยได้แถมยังมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆให้ครบนะครับไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลหรือปุ่ม Multi Function ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงและหน้าปัดดิจิตอลด้วยนะครับตัวนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลมาใหม่นะสามารถเซตค่าต่างๆผ่านหน้าปัดตัวนี้ได้เองด้วยนะครับนี่แล้วก็ยังมีปุ่มสำหรับเปิดปิดนะครับฟังก์ชันของตัว auto นะนี่เซตตัวนี้ได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเซต default ไว้มันอยู่ในโหมด auto เลยนะเวลาเข้าที่มืดไฟจะติดเองนะครับเวลาออกที่สว่างไฟก็ดับให้เองด้วยสะดวกมากนะครับแล้วก็ยังมีปุ่ม power นะเป็นแบบสตาร์ทปุ๊บจะมีไฟสีฟ้าโชว์ให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีปุ่มที่เซตสำหรับเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับจะอยู่ตรงนี้ให้ด้วยทำให้เราสามารถเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายนะครับกระจกมองหลังมาแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีปุ่มเปิดปิดฟังก์ชันอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์สำหรับรับแสงรับน้ำนะเพราะตัวนี้จะเป็นระบบที่สามารถปัดน้ำฝนอัตโนมัติได้ด้วยนะครับสำหรับจอรุ่นนี้นี่จอเดิมมาแบบนี้เลยนะครับเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับเนี่ยมีฟังก์ชันต่างๆสามารถเล่นได้ FM AM USB นะครับ iPod ได้เชื่อมบลูทูธได้และยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้และสามารถสะท้อนภาพจากมือถือขึ้นหน้าจอด้วยระบบ MM Link ได้ด้วยแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดให้ดูแบบนี้ได้เลยนะครับระบบแอร์รุ่นนี้จะเป็นแบบ Max Cool นะครับสามารถกด Max Cool ปุ่มเดียวเพื่อเพิ่มความเย็นให้เร็วที่สุดได้นะครับแล้วก็หรือปรับเองตรงนี้ก็ได้นะครับรวมถึงระบบกรองอากาศของรุ่นนี้ก็จะสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ ที่ชาร์จนะครับมีให้ตรงนี้นะเป็นที่ชาร์จอันนึงแล้วเป็นเชื่อมสายข้อมูลอันนึงนะครับแล้วมีที่ชาร์จแบบเหมือนที่จุดบุหรี่ให้อีกอันนึงแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นระบบ Shift on Wire นะครับสามารถเข้าโหมดง่ายๆเลยนะครับเนี่ยมีปุ่ม P ตรงนี้ได้นะหรือเข้าเกียร์ถอยหลังก็ shift ตรงกลางตรงนี้นิดนึงนะครับเข้า D เดินหน้าก็ปกติเลยดึงลงทีนึงแล้วก็มีเบรกเวลาขึ้นเขาลงเขาช่วยชะลอความเร็วได้ด้วยแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ครบนะครับออโต้โฮมีมาให้พร้อมเลยแล้วก็ Drive Mode นะครับสามารถปรับการขับขี่ได้ถึง 7 รูปแบบไม่ว่าจะชาร์จโดยจอดรถอยู่เฉยๆเข้า EV 100% นะครับหรือแม้แต่ปรับให้เหมาะการขับสำหรับพื้นผิวต่างๆก็สามารถปรับโหมดตรงนี้ได้เลยด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังได้มีการตกแต่งเพิ่มก็คือตัวไฟนะครับไฟส่องเท้านะครับลูกค้าเลือกสีมาเป็นสีฟ้าด้วยรวมถึงพรม 6D สีดำตะเข็บได้เป็นสีน้ำเงินให้ด้วยนะครับ
สำหรับพื้นที่นั่งผู้โดยสารแถว 2 นะคะ ถือว่านั่งสบายมากๆ นั่งได้เต็มที่ 3 ตำแหน่งมี belt ให้ครบเลยนะคะ อย่างโจเนี่ยสูงประมาณ 172 เซนติเมตรก็ยังมีพื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะ ยังถือว่าเหลือกว้างมากๆนะคะ ถ้านั่งแค่ 2 คนเนี่ยดึงตรงกลางเนี่ยมาเป็นที่เท้าแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็คู่นี้นะคะสามารถรองรับการติดตั้งคาร์ซีทหรือว่าเบาะเด็กได้ด้วยนะคะ เครื่องปรับอากาศสามารถเปิดปิดนะคะ ความแรงนะคะ ได้ด้วยตัวเองตรงบนศีรษะได้เลยนะคะ รวมถึงปรับทิศทางลมตรงนี้ได้ แอร์และลมที่ออกจะเป็นความเย็นนะคะ เพราะว่าเรามีคอยล์เย็นให้อยู่แล้วนะคะ แยกกับตัวด้านหน้า ส่วนความบันเทิงกับตัวนี้เลยค่ะ จอ Android 12 นิ้วเป็นจอเพดานนะคะ เราสามารถเล่นจอนี้แยกในตัวได้เลยนะคะ แล้วก็มีนี่เลยกับ ตัว Magic Remote นะคะ Magic Mouse ตัวนี้เราสามารถควบคุมเองได้นะคะนี่ อยากจะเลือกอะไรก็เราก็เลื่อนได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ จุดชาร์จแบตต่างๆนะคะ ก็จะมีให้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง Type A และ Type C ตัวเบาะพับปรับเอนได้รวมถึงเลื่อนรางหน้าหลังได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเลื่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่ขานะคะ ให้กับผู้โดยสารแถว 3 ได้ด้วยค่ะ
ขุมกำลังของรถ Full Hybrid เรานะครับก็มาพร้อมเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี 4 สูบเป็นเครื่องไมเวกด้วยนะครับซึ่งให้กำลังสูงถึง 95 แรงม้านั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าของเรานะ ให้ได้ถึง 116 แรงม้า 255 แรงบิดเลยค่ะ
โอ้โหนะครับจับคู่กันปุ๊บนะครับบอกเลยอัตราเร่งนี่พอๆขับรถไฟฟ้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโดยมากแล้วนะคะ ก็จะใช้เซต EV เป็น priority หลักในการขับเคลื่อนด้วยนะคะ ก็จะเน้นการขับไฟฟ้า feel ขับรถคันนี้จะเหมือนการขับรถไฟฟ้าเลยค่ะ
โอ้โห
ประหยัดน้ำมันด้วยเนาะได้สูงสุดถึง 19.2 กิโลลิตรนะคะ
แล้วรองรับน้ำมันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95หรือแม้แต่ E20 ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
การรับประกันก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ รถคันนี้นะ รับประกัน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลในส่วนรวมนะคะ แต่ว่าในระบบ Hybrid ของเรานี้จะรับประกันที่ 5 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ
ส่วนตัวแบตเตอรี่ Hybrid นะครับจะรับประกันให้ถึง 10 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางให้ด้วยนะครับ
ใช่ แล้วก็ยังคุ้มไม่หมดนะคะ คันนี้ก็ยังมีความคุ้มค่าอีกหนึ่งอย่างก็คือ ลูกค้าไม่ต้องมารับรถเอง เพราะว่าเราจะขับรถคันนี้พร้อมของที่ระลึกไปเซอร์ไพรส์ให้ถึงที่เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคนนี้นะครับไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ